โอเค วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรของ Marvel ทั้งหมด เป็นในเรื่องของ ภาพยนตร์
ไม่รวม
ที่ไม่รวมซีรีส์
ไม่รวม comic
ทั้งหมดไม่ใช่ comic เป็นเรื่องของภาพยนตร์ล้วนๆเลย ที่เราตั้งแต่อดีตมาถึง ปัจจุบันตอนนี้ก็ประมาณน่าจะถึง Civil War ได้แล้ว
ก็เฟสหนึ่งยันเฟสสอง
โอเค โอเค แล้วก็จะมาเริ่มกันที่ gem นะ gem ทั้งหมด
infinity เขาเรียกว่า
Infinity Gem ทั้งหมด เราจะมาเริ่มกันที่ Space Gem Space Gem ก็คือ Tesseract ของเรานั่นเอง Tesseract เนี่ยมีความสามารถก็คือการเดินทางข้ามจักรวาล โลกไปแอสการ์ดไป แล้วแต่ได้หมดเลย แล้วแต่เราจะไป
ก็คือ ดาวอื่นได้หมด
ดาวอื่น ต่อไปก็เป็น Soul Gem ยังไม่ออกมาว่า เป็นอะไร แต่รู้สึกว่าจะเป็นสีเขียวนะ Soul Gem ก็จะมีความสามารถคือควบคุมความเป็นความตายได้
อืม
ต่อไปก็จะเป็น Reality Gem Reality Gem จะเป็น Ether สีแดงๆอ่ะ
ที่ปรากฏใน ต้องบอกได้ไหมว่าเป็น ปรากฏ
Thor The Dark World โอเค
เออ
ก็มีความสามารถคือเปลี่ยนแปลงความจริงได้ นะ แล้วก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็น Time Gem
ชื่อก็บอกแล้ว
Time Gem ก็
อืม
ควบคุมเวลา ควบคุมมิติของเวลาทั้งหมด
ยังไม่ออกมาเกมนี้ยังไม่ออกมา
ยังไม่ออกมาเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น Power Gem ก็จะอยู่ใน Guardian of Galaxy ก็คือลูกออฟนะกลมๆอ่ะ ข้างในมันก็จะเป็นเม็ด
จริงๆ
อัญมณีสีม่วง
พลังมันก็น่าจะบอกให้แล้วเนาะว่า
พลัง
ถ้าใครถ้าใครดูแล้ว
มากมาย ก็จะเป็น พลังก็จะคือระเบิดจักรวาลได้เลย
ต่อไปสุดท้าย
ต่อไปก็จะเป็น Mind Gem Mind Gem ก็จะอยู่ใน Scepter ก็คือคทาของโลกินั่นเอง
โลกิ อืม
อยู่ตรงปลายๆ
ความสามารถก็คือควบคุมจิตใจก็คือเปลี่ยนจิตใจคนได้
ใช่
แต่ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ อ่า
น่าจะเป็นไฮ
อยู่ที่วิชั่น
วิชั่นแล้ว หลังจากที่อัญมณีเนี่ย ทั้งหมดได้แยกย้ายกันไปในจักรวาลทั่วจักรวาลเลย คนที่มีพลังสูงสุดเท่านั้นน่ะ ถึงจะ ควบคุมพลังได้ ไม่ใช่สูงสุดดิ ต้องเป็นพลังที่มีพลังสูง
เอาง่ายว่ามึงโหดมึงเหี้ยมมึงก็
มาก ต้องโหด
ควบคุมได้
ไม่ขนาดนั้นแค่ มีพลังอ่ะ ก็จะสามารถควบคุมอัญมณีพวกนี้ได้ แล้วก็หลังจากที่ ก่อนที่จะกำเนิด แสงขึ้นมา จักรวาลก็มีแต่ความมืด มืดมิดไปหมดเลย ความมืดเนี่ยก็เลยทำให้เกิด Dark Elf ขึ้นมา เมื่อหลายพันปีที่แล้ว พอ Dark Elf เนี่ยมีชื่อว่ามาลาคิต มาลาคิตเป็นคนที่มีความ จะพูดว่ามันโหด
โหดเหี้ยมอำมหิต
มันโหดอ่ะง่ายๆว่ามันโหดแล้วกัน มันก็ได้ คิดว่า เอ้ยเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนจักรวาลให้มันกลับไปมืดมิดอีกครั้งหนึ่ง ต้องทำไงดีมันก็เลย รู้มาว่ามีอัญมณีที่สามารถทำให้เปลี่ยนแปลงความจริงได้ก็เลย ไปรู้จักกับอัญมณีก็คือ
อีเท อร์
Infinity Stone
นั่นแหละ
อีเทอร์นั่นเอง ที่เปลี่ยนแปลงความจริงได้ มันก็เลยคิดที่จะเอาอีเทอร์เนี่ยมาเปลี่ยนแปลงจักรวาลให้กลับไปมืดมิด มันก็เลย ใช้ อะไร
ประโยชน์จากการเรียงตัวของหมู่ดาวเนี่ยทั้งเก้าอาณาจักรแห่งจักรวาลในรอบพันปีเนี่ย แล้วก็นำอีเทอร์เนี่ยไปวางยังจุดเนี่ยที่ดาวเรียงกันแล้วก็
มีพลัง
พลังสูงสุดอ่า
แต่ราชาบรอของ พ่อของโอดินเนี่ยกษัตริย์แห่งแอสการ์ด นำทัพไปขวางมาลาคิดได้ทันแล้วก็ชิงอีเทอร์มาได้ แล้วก็ มาลาคิดมันก็เลยหนีไปซ่อนตัวที่อื่นที่มืดมิด
สังหาร
อยู่ที่สวัสดิ์ไฮม์ หนึ่งใน9อาณาจักร รอเวลาที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ราชาบอเนี่ยรู้ว่า อีเทอร์เนี่ยมีพลังที่ไม่สามารถทำลายล้างได้เลย ก็เลยนำอีเทอร์ไปซ่อนไว้ในมิติที่ไม่สามารถ หาเจอได้ไกล
ไกลอ่ะ อืมไกล
ต่อมาราชาบอก็ได้สละบัลลังก์ให้กับบุตรก็คือโอดินนั่นเอง โอดินก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งแอสการ์ดแล้วก็ได้คู่ครองกับราชินีฟิก้า ฟิก้าก็เลยให้กำเนิดบุตรชายขึ้นมาชื่อว่าทอร์ ราชาโอดินก็เลยมอบค้อนโยเนีย ให้กับทอร์ แล้วก็ไม่มีใครสามารถใช้ หรือยกค้อนทอร์ได้
นอกจากโอดิน
โอดิน
แล้วก็ทอร์
นั่นเอง ราชินีแล้วก็ราชินีฟิก้าเนี่ยยังให้ความสามารถ กับทออีกอย่างหนึ่งก็คือความกล้าหาญ โอดินให้ความสามารถทอก็คือพละกำลัง และอำนาจเรียกสายฟ้าได้ ก็ ผ่านมา หลายพันปี ตอนที่โลกอดีตบรรพกาลขึ้น ในคริสตศักราช 965 ตอนนั้นเนี่ยยักษ์น้ำแข็ง แห่งโยธันไฮเนี่ยก็ได้ มาบุกรุกโลกเพื่อที่จะหวังยึดครอง แต่ไม่รู้ว่า จะยึดครองประเทศไหน
อืมมันจะอยู่ได้ไงวะ
แต่คงประเทศไทยเนี่ยคงจะรอดนะ
มันจะอยู่ได้ไงวะมันร้อนตายห่าชิบหาย
โดยพวกเนี้ยมันคิดว่า มัน ใช้พลังของอัญมณีก็คือเทสแลก
อ่า
เพื่อจะเดินทางข้ามเวลามานั่นเอง โดยสถานที่ที่ เรายักษ์น้ำแข็งได้ลงมายันโลกก็คือ เทิร์นสเบิร์กประเทศนอร์เวย์นั่นเอง โดยยักษ์น้ำแข็งเนี่ยใช้หีบศักดิ์สิทธิ์ ฆ่าชีวิตมนุษย์มากมายในตอนนั้นนะ แต่ได้ชาวแอสการ์เดียนที่นำทีมโดย โอดินกษัตริย์แห่งแอสการ์ด นำนักรบแอสการ์เดียนข้ามจักรวาลโดยสะพานไบฟรอสต์นั่นเองสะพานสายรุ้งอ่ะ
อืม
เราเห็นในทอ
ถ้าไม่รู้ว่าพลังยังไงก็คิดว่าประมาณว่าประตูโดเรมอนนะครับ เออ
โดย โลกของมนุษย์เนี่ยอยู่ในความปกครองของ ชาวแอสการ์เดียนอยู่แล้ว
ใช่
แล้วชาวแอสการ์เดียนก็เรียกโลกว่ามิสการ์ด
อ่า
เป็นหนึ่งใน9อาณาจักร แห่งจักรวาลเหมือนกัน ที่ชาวแอสการ์เดียนเนี่ยต้อง
ปกป้อง
รักษาไว้ปกป้องไว้
อ่า
กองทัพแอสการ์เดียนเนี่ยช่วยกันรบ เคียงบ่าเคียงไหล่กับมนุษย์แล้วขับไล่ ยักษ์น้ำแข็ง
ไปยัง
ไปโยธันไฮได้
กลับไปอยู่
กลับให้มันกลับบ้านไป
เออใช่
และการปรากฏตัวของชาวแอสการ์เดียนครั้งนั้นทำให้มนุษย์เนี่ยคิดได้ว่า มนุษย์ไม่ได้อยู่ เพียงลำพัง ในจักรวาลยังมี จักรวาลที่มีสิ่งมีชีวิตที่มี สติปัญญาพละกำลัง
อืม เราเรียกว่าอะไรพวกเอเลี่ยนอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็ เทคโนโลยี มากกว่า มันโลกเรา ทำให้มนุษย์เนี่ย ยก ให้พวกชาวแอสการ์เดียนเป็นเทพเจ้าของพวกเขานั่นเอง โอดินทำการซ่อนเทสแลกไว้กับ มนุษย์ โดยไว้ที่เทิร์นสเบิร์กนั่นแหละ เพื่อที่จะให้พ้นจาก
ไอ
คนชั่วๆเผ่าพันธุ์
ไอพวกเผ่าพันธุ์ชั่วร้ายที่ว่ามันจะเอาเทสลาเนี่ยไปทำลายเผ่าพันธุ์อื่นนะ
ใช่
อืม
หลังจากที่โอดินได้ซ่อน เทสแลกไว้ที่โลกแล้วก็ตามไปตามพวก ยักษ์น้ำแข็งไปที่โยธันไฮเพื่อที่จะกำจัดพวกมันให้หมด โอดินก็ได้จับลอฟฟี่ราชาแห่งอาณาจักรโยธันไฮไว้ เพราะว่ามันแพ้แล้วอะแต่กษัตริย์ก็ไว้ชีวิตลอฟฟี่เพราะว่า
ใช่
ไม่รู้เป็นคนใจอ่อนมั้ง
ใจดีอืม
แต่พลาดเสียตาขวาไปข้างหนึ่งในศึก โดยลอฟฟี่ กับโอดินได้ตกลงกันไว้ว่าห้าม
จากน้ำแข็งเนี่ย
กันและกันเนี่ยห้าม
ลุกลาม
ลุกลาน ดาวของแต่ละคนเนี่ยห้ามไปยุ่งเกี่ยวกันห้ามไป
คือถ้ามึงก้าวมานี่มึงตายเลย
ก็ถือว่า ผิดคำสัญญาก็จะรบกันจริงๆเกิดสงครามกันจริงๆแล้ว แต่ย้อนกลับไปนิดหนึ่งก็คือขณะที่กำลังจะบุก ไปวังของยักษ์น้ำแข็งเนี่ยโอดินก็ได้ไปเจอกับ เด็ก ทารกน้อยๆที่มาถูกทิ้งไว้ตัวเท่าๆ แอสการ์เดียน
ชาวเอสเกเดียนอืม
เป็น เด็กเป็นคนเหมือนเป็นคนธรรมดานั่นแหละ ก็เลยคิดว่า ไม่มีผิวไม่มีสีผิวเป็นเด็กอ่ะ ก็เลย เอามาเลี้ยงไว้เหมือนลูกตัวเอง โดยตั้งชื่อมันให้ว่า โลกิ ราชินีฟิก้าแห่งแอสการ์ดก็คือภรรยาของโอดินเนี่ยก็ได้สอนวิชามายาให้แก่
ลูกบุญธรรม
บุตร เหมือนเป็นบุตรบุญธรรมนั่นเอง ทอและโลกิก็เลยเติบโตมาด้วยกันเหมือนเป็นพี่น้อง
พี่น้องกันแท้ๆเออ
แท้ๆ